สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้จะมารีวิว ซอฟอุลตร้าแมนแม็ก โอเค ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ หมุนได้เหมือนซอฟปกติ หมุนแขนได้สามร้อยหกสิบองศา ข้างหลังจะเป็นรายละเอียด และตรงขาวจะเป็นบอกว่า สองพันห้า ผลิตในปี สองพันเก้า นะครับ มาจากประเทศจีน แล้วก็เป็นบันไดนะ รายละเอียดที่น่าจะมาอยู่ นี่ครับ นี่ ชัดไหม น่าจะชัดอยู่ นี่ นี่จะเป็นรายละเอียดตรง แขนนะครับ อีกข้างนึงก็จะไม่มี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งละสำหรับคนที่เพิ่งผ่านทางมาก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยล่ะ บาย โอเค